เทศบาลนครนครศรีธรรมราชให้บริการช่องทางออนไลน์ @nakhoncity และมีสมาชิกจำนวน 102,099 ราย มีบริการออนไลน์เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็ว มีเมนูให้บริการจำนวน 14 เมนู มีเมนูร้องทุกข์ออนไลน์ 20 เมนู มีระบบดูกล้อง CCTV แบบเรียลไทม์จำนวน 167 ตัว โดยทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้ดำเนินงานตามคำร้องไปแล้ว 30,967 เรื่อง คิดเป็น 99.85% ความพึงพอใจระดับดีขึ้นไป 92.18% ร่วมเป็นสมาชิกได้โดย แอดไลน์ @nakhoncity